สวัสดีครับ มาครับ เดี๋ยววินจะพาไปเที่ยวที่วินชอบนะครับ เมกาสะพานเหล็กแล้วครับ
อ่ะไป
ลุย มาดูอะไรลูก
ดูอะไรอ่ะ
มาดูการ์ดฟุตบอลครับ
นี่มาดูอะไรครับลูก
ใช่
นี่
อันไหนเป็น rare item เนี่ย
มีทุกทีมเลย
วิเจ๋งว่า
วินชอบใครลูกในนี้ ชี้สิ
ดูก่อน
ดูก่อนด้วย ซาร่าตัวใหญ่เลย แต่มา สนใจอันไหนครับลูก เขาถามแล้วสนใจอันไหนลูก
สนใจไหน
พูดเยอะๆคุยกันเยอะๆนะ
ดูก่อนนะ
ดูก่อน
อ่ะดู นี่เป็น rare item เจ๋งนะเนี่ย
นี่แมนยูไหมลูกยุครุ่งเรืองลูกตอนนี้ไม่รุ่งแล้ว หัวเราะ
มียุคบราซิลเทพๆไหม
บราซิลเทพๆนั่นอยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ยอาไนอาไนทรงผมทรงเนี้ย อันนั้นก็โรนัลดินโญ่ นี่จะไปดูการ์ดก่อน
ดูการ์ดก่อน
ไปดูการ์ดก่อนเอาไหมไปดูการ์ดก่อน
เดี๋ยวไปดูการ์ดก่อนครับ
อธิบาย
ชื่อร้านเดอะการ์สเตอร์ครับ
เป็นการ์ดอะไรครับ
การ์ดฟุตบอลครับ
เพื่อนๆเป็นการ์ดฟุตบอลนะ เป็นการ์ดฟุตบอล
ถึงร้านเดอะการ์สเตอร์แล้วครับ
เป็นร้านประจำของวินเลยใช่ไหมลูกร้านขายการ์ด
ร้านอะไรนะ
เป็นร้านขายการ์ดฟุตบอลครับมันก็จะมีการ์ดฟุตบอลมาวางขาย
ฟุตบอล มีทั้งแบบกล่องแบบ เดี่ยว นี่ โอ้นี่แคนโตนาลูกวิน
เป็นนักเตะตำนานแมนยูใส่เบอร์7ครับ บางอันก็เป็นชิ้นส่วนเสื้อ ป๊าป๊า
ครับ
เซนมาราโดน่า 37,000
นี่วิน โอ้ อันนี้เป็นใคร
ทับ 30ด้วย
นี่ยังไม่รู้เลยทับ 30 คืออะไร
ทับ 30ก็คือมันเป็นการ์ดรัน
อ๋อคือการ์ด
มี
run คืออะไรคือมันมีจำนวน 30แต่อันนี้คือ10เลขที่19ถูกต้องปะ
การ์ดรันก็คือ ใช่ครับ นี่นะเฟอร์มิโน match worn
อ๋อเฟอร์มิโน match worn โอ้เฟอร์มิโนนี่เป็นใครลูกบอกอธิบายเพื่อนๆให้รู้จัก
เป็น กองหน้าลิเวอร์พูลครับ
อืม
อืม
ยุคเจอร์เก้นคล็อปใช่ไหม
ใช่ครับเขาย้ายออก
สามประสานใช่ไหม มีใครบ้างสามประสานน่ะ
มาเน่เฟอร์มิโนซาร่า
ว้าวแล้ววินชอบใครที่สุดสามคนนี้
ชอบ ชอบ มาเน่ครับ
มาเน่ มาเน่ไปอยู่ซาอุกับ โรนัลโดแล้ว
ไออันนี้
ติดพี่แม็กไปด้วยนะ
ลายเซ็นเชอริงแฮม on card
อ๋อ สนใจนี่เหรอลูก
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาเป็นยุคที่น่าจะเป็นยุครุ่งเรืองแมนยู
แล้วตอนนี้แมนยูไม่รุ่งเรืองแล้วหรือ
ใช่ครับ
อุ้ย ใช่เลยเหรอ
ลายเซ็นเบลลิงแฮม
อันนี้ราคา16,000 16,000 16,000 16,000 15,000 7,000 6,000 8,000
เขาขายเป็นกล่องครับแล้วก็มีแยกซองครับ
อืมเอาไว้ใส่สุ่มใช่ไหมอันนี้
ใช่
มันก็คือกล่องจุ่มเหรอลูก
ใช่ มันก็จะการันตีลายเซ็นครับที่เขาเขียน เอาไปเกรดได้ครับ
เนี่ยอย่างอันเนี้ยใช่ไหมเนี่ยเกรด
ใช่
เต็ม10ได้9
บางกล่องถ้าเราซื้อมาเขาก็จะเกรดมาไว้ในกล่องให้อยู่แล้ว
อืมก็คือเกรดเต็ม10 ใช่ไหมลูก
เราก็ต้องลุ้นกันเอง
ลุ้นว่า
ถ้าสมมุติได้10เต็มก็คือก็ราคาก็จะยิ่งสูง
แล้ววินมี10เต็มบ้างไหม
มีครับ
เอ้า
เป็น ตำนานบราซิลยุค 80ครับ
โชว์กล้องหน่อยเร็ว
โอ้การ์ดรันด้วยนี่
ว้าว
ทับ20
ทับ20ใบที่เท่าไหร่ลูกอันนี้
ไปที่7
โชว์หน่อยโชว์เพื่อนหน่อยว่าประกาศรันข้างหลังมันเป็นยังไงอ้าว เอาใบนี้ใช่ไหม
ใช่
ใครอะมองไม่เห็น
กาเบรียลไฮเซ่
อ๋อไฮเซ่เคยอยู่แมนยูลูก คนนี้เคยอยู่แมนยูเป็นแบ็กซ้ายแล้วก็ย้ายไปอยู่เรอัลมาดริด
อ๋อ
เก่งเก่ง
แล้วนี่ใครลิกกี้วิลล่า
มองไม่เห็นอ่ะคนนี้
ลิกกี้วิลล่า
อ๋อคนนี้ปาไม่ทันแน่เลยยุค 80
แล้วไหนอะที่มันมีเสื้อมันมี
ยุค 80
มีเสื้อถ้าเสื้อเมื่อกี้ไงเสื้อเมื่อกี้อันนี้ก็มีเสื้อนี่เมสซี่เนี่ย4,800อันนี้เสื้อเมสซี่
กาก้าคานโตนา
กาก้า เสื้อ อืม
นี่ไงที่อินบอกเป็นทอง
อ๋อนี่เป็นทองเหรอ อันนี้มันเป็นยังไงลูกมันมีคุณสมบัติยังไง
มันน่าจะเป็นมันเป็นกรอบทองอะ
อ๋อมันแพงตรงกรอบเนี่ยเหรอลูก
ค่ะมันมีเรื่องกรอบ
ใช่
อืม
ทองกรอบเทิง
อืม โอเคไหมลูก เราจะไปดูตุ๊กตุ่น
ดูก่อน
รับมากลูก อ่ะไหนอธิบายดิ
นี่ พอสโคเป็นใครลูก
ตำนานแมนยูค่ะ
โอ้โหนี่การ์ดรันด้วยนี่
ทับ8
การ์ดรัน8ครับ
นี่คือลายเซ็นเขาเหรอ
3/8
3/8นี่ลายเซ็นใช่ไหมลูก
ใช่ on card ค่ะ
เซ็น on card เลยนี่
5,500เดี๋ยวไปสุ่มกันครับเป็นกล่องลิเวอร์พูลค่ะ เดี๋ยววิจะมาแกะการ์ดค่ะ กล่องลิเวอร์พูลค่ะ
โอเค มีกี่ใบครับ
มีที่18ใบค่ะ
มาจ่ายตังค์แล้ว
มันจะการันตี1ใบดีค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
มีไหม อุ้ย หนึ่งใบดีคืออะไรลูก
ได้ครับ1 ใบดี
อุ้ย คือ
การ์ดเจอราร์ด50ใบในโลก
ว้าย
เดี๋ยวน้องได้ลายเซ็นเหรอหรือว่าใบ
ลายเซ็นปะ
ใบรันนะ
ถ้าได้ลายเซ็นน้องบอกพี่ด้วยนะแต่คุ้นอยู่
อ๋อ
พี่บอกว่าออกยากออกยากมาก
มีลายเซ็นไหมลูก
ไม่มีครับแต่เป็นเจอราร์ดทับ50
ที่น้องเขาเปิดได้ไม่มี
เดี๋ยวชูกล้องให้พี่กิฟดู ก็คือเราก็นั่งมานั่งเลือกอย่างนี้เหรอลูก
นี่ครับเจอราร์ด50ใบในโลก
น้อง10 ขวบครับ อ๋อใช่ครับใช่ขึ้นป.5
ถ้า10 ขวบผมก็อยู่ป.5
อ่าครับ <laughs> ชอบการ
อันนี้ใคร
อันนี้ฟานไดครับ
อืม ฟานได ตอนนี้มีใครอีก
มี ตำนานครับเกมซูเนส
อืม
เอาได้
แล้วมีใครอีก
แล้วก็มีเอียนรัชครับ
เอียนลัช ดังไหมเอียนลัชเนี่ย
ดังครับแล้วก็ชาบี้อลอนโซที่เป็นตำนาน
วันนี้ประสบความสำเร็จนะลูก
วันนี้ประสบความสำเร็จไหม Wynninside วันนี้เป็นไง
สนุกมากครับ
การ์ดเยอะขนาดนี้วินจะเอาไปทำอะไรต่อไปเอาไปเก็บสะสมเหรอ
ใช่ครับไว้ในแฟ้มครับ
ไม่ วินนี่ถือไว้ก่อน
วินซื้อกรอบครับวินจะเอามาใส่กรอบครับ
ทำไมต้องใส่กรอบอ่ะ
เพราะว่าเจอหลาดเป็นไอดอลวินครับ
ตรงไหนทำไมชอบตลาดอ่ะ
เพราะว่าเขา พอสมมุติโดนนำเขาจะไม่ยอมแพ้
เหรอ
เขาจะสู้ให้เกมจบก่อน
โอ
นี่
้ คุณพ่อเป็นไงคะ
สนุกมากครับเพลินๆครับหมดตัว
สบายสบายค่ะ
ทำไมชอบลาอูลลูกบอกเพื่อนๆที
เขาเป็นกองหน้ามาดริดที่เก่งมาก
ตำนานมาดริดแล้วก็ได้แต่งงานกับลูกสาวเจ้าของสโมสรด้วย
ตำนานใช่ไหมตำนานมาดริดเลย นี่เป็นไงล่ะเก่งไหมล่ะ ยอดคน อันนั้นใครอ่ะบุฟฟอนเหรอ
ปีชาสู่แหวน
คานาวาโร่กับตอโด
อ๋อนั่นตอโดอ๋อ
แล้วก็คานาวาโร่
เอาอันนี้ใช่ไหมบอกพี่เขา
เอาอันนี้
เดี๋ยวบอกให้น้องไปไว้ที่เคาน์เตอร์เลย
อ๋อ อ่า
ได้เลยค่ะ
เคาน์เตอร์
เดี๋ยวดูอีก
มาดูอีก
ได้เลยค่ะ
ไปไปให้หมด ไป
เอาอีกเหรอ
ไม่มีแล้วมั้ง เงินนะ
ไม่ใช่ของนะเว้ยเงินหมดแล้ว
มาดูตุ๊กตุ่นดีกว่า
ใช่การ์ดมันเยอะแล้วไง
ตำนาน ใช่
แต่เขาทำดีเนาะ
ใช่ค่ะ
วิมีโอเว่นพี่มีโอเว่นปะกี่บ้างปะเนี่ยเปิดสิ
ไม่มี
หวาย
สำหรับวันนี้วินได้กล่องลิเวอร์พูลมาการ์ดเจอราร์ด50 ใบในโลกนะคะใจมากค่ะ
อืมโอเค
แล้วก็การ์ด match worn ซิโก้ครับ
อือหือ
ก็คือเขาใส่เสื้อนี้แข่งค่ะสัปดาห์หน้าเราจะ
ไป
ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวติดตามกันนะครับใน WynInside ครับ
บ๊ายบาย